สวัสดีเจ้า วันนี้ป้าดาวจะพามาแก๋งหน่อไม้ส้มใส่ป๋าเนาะ ไปซื้อป๋าไท้มา ป๋าตี้กิ๋นดิบอะเจ้า ป้าดาวไปซื้อมาสองชิ้นเนาะ เอามาแก๋ง ก็มีใบอันโหระพา ก็มีพริกแก๋ง มีป๋า มีหน่อเนาะ ไป ป้าดาวเอาหน่อไปต้มก่อนเนาะ มาเน่อเจ้า ปี้ป้าน้าอาลูกหลาน ป้าดาวแก๋งหน่อไม้ส้มใส่ป๋าเนาะ แก๋งแบบบ้านๆ แก๋งแบบง่ายๆ เจ้า แก๋งหน่อประมาณสักสองถ้วยเนี่ย ถ้าตักถ้วยใหญ่ๆ เหมือนกับถ้วยก๋วยเตี๋ยวก็ได้ถ้วยเดียวเหมือนกั๋นเนี่ย แก๋งหน่อ แก๋งหน่อ ต้มหน่อก่อนเจ้า มาเน่อเจ้า ใผชอบกิ๋นแก๋งหน่อไม้ดองเนาะ หน่อส้มมาเจ้า ดองไว้ 2 คืน 2 คืน แต่ทีนี้ก็ยังบ่แก๋ง ก็เอาเก็บใส่ตู้เย็นไว้อีกอะ เอาออกมาแก๋งเนาะ เอาพริกใส่เลยเจ้า ป้าดาวต้มไปเป๋นเกือบ 40 กว่านาทีแล้วเนี่ย 40 50 กว่านาทีละ ถ้าแก๋งหมด ถ้าจับเวลาได้ก็เกือบชั่วโมงแล้วกั๋นเนาะ ต้มหน่อหื้อมันหายเฮือนก่อนเจ้า เอาป๋าใส่แล้วเจ้า ป้าดาวไปซื้อป๋าไท้มาใส่เนาะ ป๋าตี้เปิ้นกิ๋นดิบอะเจ้า ป้าดาวไปซื้อมาสองชิ้นเนาะ ป๋านี่มันเป๋นป๋าทะเลเจ้าเนี่ย ประเทศญี่ปุ่น เวลาเข้าหน้าฮ้อนมา ป๋าดิบนี่ส่วนมากเปิ้นบ่จะใค่ล่ำกิ๋นกั๋นเจ้า มีน้อย มันเมินนานๆ จะกิ๋นครั้งนึ่ง เพราะมันเป๋นพยาธิ อากาศฮ้อนเนาะ ประเทศฮ้อนนะเจ้า อากาศฮ้อนน่ะ พยาธิเยอะ พวกป๋าดิบนี่นะ ประเทศญี่ปุ่นบ่จะใค่กิ๋นกั๋นนะเจ้า เวลาเข้าหน้าฮ้อนมา มีน้อยตี้จะกิ๋นกั๋น เมินๆ นานๆ เดือนหรือ 2 เดือนครั้งนึ่ง นี่ป้าดาวบ่กิ๋นมาได้ 2 เดือนแล้วเนี่ย แต่ถ้าจะซื้อมากิ๋นก็คือ สักห้าหกกำ มันจะมีขายเนาะ แค่นั้นน่ะ กิ๋นหื้อหายอยาก อู้เถิงป๋าดิบนะเจ้า ขนาดเป๋นป๋าทะเลนะ เปิ้นยังบ่ใค่กิ๋นกั๋นเลย นี่ลอป้าดาวซื้อมาแก๋งใส่หน่อไม้ส้มนี่ละเจ้า เวลาตั๋วหมอกฝ่ามือนี่นะ เปิ้นจะหั่นเป๋นชิ้นเป๋นชิ้น เอามาแก๋งเนาะ แก๋งใส่หน่อไม้ส้มก้า แก๋งหยังก้าอีกอะ ทางร้านเปิ้นจะหั่นขาย สองชิ้น สามชิ้น ครึ่งตั๋ว เป๋นตั๋วอีกอะ ทีนี้ป้าดาวก็ซื้อ เลือกซื้อมาเนาะ แก๋งหน่อไม้ส้มบ่เยอะ ประมาณสองถ้วยก็ซื้อเพียงสองชิ้น เปิ้นจะขายเป๋นแพ็ค เป๋นแพ็คเนาะ เลือกเอา ถ้าเฮาจะเอามาปิ้ง มาย่าง เอามาอบ มาตุ๋น เฮาซื้อเป๋นตั๋ว ถ้าเฮาบ่อยากเอามาหั่นเอง เฮาก็หื้อทางร้านเปิ้นหั่นหื้อ เอามาเถิงบ้านเฮาก็มาเก็บใส่ตู้เย็นไว้ เอาใส่ช่องแข็งเลยเจ้า เอามาเถิง เฮาเอามาล้างหื้อสะอาดเสียก่อน แล้วใส่ช่องแข็ง เก็บใส่ถุงหื้อดีๆ เจ้า บ่อยากไปร้านค้าบ่อยเนาะ เมืองนอกก็ฝนตกอย่างกับบ้านเฮาอะเจ้า นี่ก็ประเทศไทยนั่นแหละ ป๋าเป๋นเนื้อนี่ เวลาเอามาแก๋งนี่มันก็อร่อยเหมือนกั๋น มันเมืองนอกมันบ่มีป๋าซิวอะเจ้า มันเมินนานๆ จะเจอครั้งนึ่งเนาะ แล้วก็แพง ขายเป๋นขีดตวยนะ ขีดนึ่ง 100 ป๋ายกั๋นนะ ป๋าซิวอะ ถ้าป้าดาวจะเอามาแอ๊บนะ ป้าดาวต้องซื้อมาประมาณห้าหกแพ็ค แต่ถ้าเป๋นตี้เปิ้นเอามาขายเป๋นแพ็คใหญ่ๆ 980 เยน บวกภาษีไปแหม 8 เปอร์เซ็นต์ 300 กว่าบาท มีเพียง 9 ขีด แค่นั้นน่ะ บางทีก็ 7 ขีด มันอยู่ตี้ตั๋วป๋านะ ตั๋วใหญ่ตั๋วน้อย เมืองนอกแพงเจ้า เป๋นป๋าซิว เป๋นกุ้งน้อย ป๋าน้อยแพง เอาใบโหระพาใส่เลยเจ้า ป้าดาวใจ๊ใบโหระพาแห้งเนาะ ผงชูรสแล้วแต่ชอบเนาะ ป้าดาวใส่หมดอันนะเจ้า น้ำหม้อแก๋งนี่ดีบ่ดีก็แห้งนะเนี่ย ก็เติมเกลือไปนิดนึ่ง โอ้ หอมใบโหระพาเนาะ หอม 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 อีกอะ ซื้อมาแก๋งกั๋นดูเจ้า ป๋าเนาะ แก๋งใส่หน่อ แก๋งใส่หน่อไม้ส้ม ป๋านิลน่ะ บ้านเฮาอะ ป๋าซ่อน ป๋าดุก ป๋าหลี เหมือนเนาะ บ้านเฮาเยอะเนาะ เมืองนอกก็มีขายอยู่ เขาโฆษณากั๋นอันตางพกตางเพจนั่นนะ สั่งซื้อมามันก็เป๋นป๋าลุกบ้านเฮามาเนาะ เออ อดเอาบ่กิ๋นนะอีกอะ แก๋งเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า แก๋งหน่อไม้ส้มใส่ป๋าเนาะ ทำกั๋นดูเจ้า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ